ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มายามรอบยามไซเนาะครับเนาะ พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 25 ตุลาคมนะครับเนาะ บรรยากาศเช้าๆ นะครับ ออกมายามไซครับน้องน้ำมนต์นะครับเนาะ อ้าว เดี๋ยวถ่ายพ่อได้แล้ว อ้าว อย่าติงเด้อ อย่าให้มือมันสั่นเด้อ
เออ
อาด นี่นะ
เห็น
ได้หลายบ่
เห็นอันนั้นมันอยู่ดอก
โอ้ย มันตายตัวนี้ เอามาเบิ่งพี่น้องมันได้หลายบ่นี่ มา
หามให้มือติงแม่นบ่
เออ อย่าให้มือดิ ให้มันนิ่งๆ โอ้ย
เห็นปลาน้ำ
เออ นี่
เฮ้ย บักหอย
เออ บักหอย
หอยกูแสบให้มึง
เอาใส่กลับคืนหม่องเก่าพี่น้อง เห็นเนาะ
พ่อเห็นรูปพ่อนำเด้
พ่อนำบ่
เออ แล้วก็เห็นอันนั้นนำ
ให้รอๆ เด้อ พี่มายืนถ่ายฝั่งพุ้น ไป มือกล้องสมัครเล่น ถ่าย ถ่าย
บ่ต้องกดเลยเนาะ
บ่ต้องกดหยัง ไม่ บ่ค่อยถืกปานใดเว้ย
พาไปเบิ่งรอบอีกอันหนึ่ง ไป
มาเบิ่งรอบอีก ถ่ายมาเบิ่ง
เห็นรูปพ่อถือคู่นำ แล้วก็เห็นมอเตอร์ไซค์นำเด้
อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งรอบฝั่งนี้เด้อ เดี๋ยวสิย่ามมาให้เบิ่ง ถืกบ่
เฮ้ย หนูเห็นรูปพ่อกับเขานำ
ว้าย บ่ค่อยถืกเลยเว้ย
ให้เห็นปลาวะ
อ้าว เห็นปลาแล้วเนาะ อ่ะ
มือหนูสั่นบ่นี่พ่อ
โอ้ย อย่าให้มันสั่น ให้มันนิ่งๆ อ้าว ยามสองหลัง เดี๋ยวสิพาไปยามอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวใส่ไว้ก่อน
ไปยามของยายอีกติเนาะ
ไปยามของยายลี
ย่าให้อยู่บ่ หาพ่อ
อยู่
แต่หามาเบิดแม่นบ่
เอาเบิดเนาะ
<laughs> ไป นี่อยู่ท้ายเดี๋ยว ไปถือคู่
เดี๋ยว ถ่ายหัว
เร็ว นี่เห็นป้าป่ะ ไป
เวลาเขาจะกดปิดเท่ากับ สี่เหลี่ยม
ก็คือสี่เหลี่ยมตีเขาสิกดปิด
มา
ใส่เกิบที่ล่ะ
บ่ใช่ดอก
พาเดดา พาเด
พอบอกนี่ พี่น้องพี่ค่ะพี่น้อง เมืองเขาก็ขอเนาะ ตัวนี้เคยทายเบิ่งเทื่อนึงเนาะครับเนาะพี่น้องตัวนี้เขาปลอดสารพิษผมเคยทายลงไว้ บัดนี้มันกำลังถอกสิอันกำลังกลมเนาะใส่น้ำนมนั่นล่ะ คิดว่าอีกบ่โดนก็คือ สิได้เกี่ยว ก็สิประมาณวันที่5ที่6พฤศจิกายนนี่แหละประมาณ คาดการณ์ไว้ว่า เนาะ ก็งามอยู่แต่ว่าลมคักน้ำก็หลายนะ มื้อนี้ออกมากับน้องน้ำมนต์ น้องน้ำมนต์ ยกมือเนี่ยแล้ว โอ้ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้า เช้าวันที่25ตุลาคม ของพ.ศ. 2563นะครับเนาะ
สิไปเอารอบ่เนี่ย
ออกมายามรอบก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะว่าเป็นจังไดเขามันงามบ่ นะครับ เขา เนี่ยฟังนี่นะครับเนาะนี่ก็เขาก็ขอกันเด้พี่น้องเขาก็ขอตัวนี้ว่านไว้ในโพนตัวนี้ เขาในโพน ออกห่วงดีกำลังใส่น้ำนมเนาะ อีกบ่โดนก็คือสิแก่ละ แต่ฟังนี่ลม นะครับ อากาศดีอยู่มื้อนี้ตอนเช้าๆ
เร็ว
7 โมงกว่ามื้อนี้ของวันที่25เนาะครับเนาะเวลาออกมายามรอบ ว่างๆก็เลยออกมายามรอบยามไส้มื้อนี้ ปีนี้ผลมาช้าเนี่ยเนาะตอนแรกก็ว่าแต่สิบ่ได้ ผลิตผลบ่ได้เห็นห่วงเขาจังซี่เพราะว่ามันแล้ง โอ้ ได้บ่
เก็บเลย
กบบ่ ไอ้ล่ะอยู่ไส อ๋อโอ้ ใส่รอบบ่ ใส่รอบกบ
ขานี่แหล้ว
ได้จักโต
เป็นไง
ได้ตัวเดียว โอ้ มาเบิ่ง มื้อนี้ใส่ใหญ่เพิ่นมาใส่รอบ ให้เขาทางไหนนี่โอ้เขาทางบน
ฮะ
โอ้มาใส่รอบบ่
เออ รอบห้างแล้วอันหนึ่ง
ใส่ในป่าเขานั่นบ่
รอบใหญ่ที่เขารอบใหญ่ที่นี่
รอบใหญ่ที่หายไปนั่นบ่
เออ
เอาป้าใส่อยู่บ่
ป้า โอ้ยป้าเมื่อวานถือที่จะรอบใหญ่อีอ้อยมันหลือ
ใส่ใส่
ใส่กูบกนี่จะบอกอันนี้เลย
โอ้
รอบใหญ่ อ้าวจนโอ้ยจนบอกมันว่าอ๋อยมองหันมีป้ามึงสิเปิดถิ่มยังวะ แต่เขาอีจังได๋
บ่มันสิปล่อยน้ำออกจากเขามัน
โอ้อยู่ปล่อยน้ำกับขวางไว้ก็ได้
ให้มาเบิ่งบ่ล่ะตัวใหญ่บ่
โอ้ใหญ่
ใหญ่แฮงหักขาแล้วบ่
บ่หัก
ให้เบิ่งแหน่เพิ่นจะได้
โอ้เฮาบ่ได้ย่ามป้า ได้กบตัวเดียวกับปลาดุกตัวหนึงเลยเอาหลอบอันนั้นหลอบ
ปนก็รู้แล้วปน
บ่เห็นนั่นดอก มันเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดเอาดอก กบ
เบิ่งล่ะ
เขาต้นนั่นล่ะ
อู้ไหนเด้อ โอ้กบใหญ่เบิ่ง อู้กบเก่า โอ้มึงเด้อพี่น้องกบใหญ่
บักเอ็มเมา
กบเฒ่าตัวนี้โอ้ยกบเฒ่า
เอ็มเมาในสาตู้สองตู้
บ่มายามรอบกัน พาน้ำมนต์มายอมรอบมันนี่
บ่ใส่บูทล่ะ
รองเท้าบูทหาย
มันถือได้หลังนั่นบ่
เฮ้ย
ป้ามันถือได้หลังนั่น
ถึงไส้ที่นี่
ใส่นี่แลนนี่บ่
เออ
หลังนั่นบ่ถือ
บ่
นี่หยัง
ไส้ถือได้นี่
โอ้มันบึ้นกี่บ่วะ
มันเบื้อนเขา
ของยาลีล่ะ
นี่สิมายามไส้
ป้าบ่ถือกระดูกหน่อยตัวเดียวบูทก็บ่ใส่ นี่บอกอันนี้เข้าว่าสิหมอบเขาเลยแล้วนี่หมอบไป
ไผ
ยางขวางข้างแห้ง
อย่าเพิ่งไปเฮ็ดมัน มันแก่ก่อนลำมันสิหัก
อ๋อนี่ อันนี้บ่ได้เฮ็ดแห้งดอกอันนี้
โอ้เขางามแฮง
มองมันเหยียบ
เบิ่งเนี่ยพี่น้องงามบ่เขา ตัวนี้เขาหอมมะลิ105ได้นี่
ขนาดเลย
งามแฮง
มัน
บรรยากาศตอนเช้ามึงเดี๋ยวล่ะ โอ้ยงามแฮง
เขาอันนี้งาม
ถ่ายเบิ่ง ตัวนี้ฟังนี่เขาก็ขอปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ <laughs> ปลอดแท้
แต่ยาขายยาให้เว้ย
ยาขาดยา
แต่สิอยู่เอา
แล้วแต่สิอยู่เอาในฟังนี่เฮ็ดแบบปลอดอีหลีตัวนี้แก่แล้ว แล้วแต่สิเป็นสิอยู่หว่านทีเดียวจบเลยนี่ เดี๋ยวมายามรอบหลังสุดท้ายหลังที่สามเนาะ ไม่ใส่รอบไว้สามหลัง ทั้งรอบทั้งไซละ ทั้งหมดสามอัน มาเบิ่งมาเนี่ย
อยากจะอ่อนแล้ว
ยืนอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวบ่ต้องไปดอกลูก
หนูไปนำ
ไปกับย่างมา
เฮ้ย อันนั้นก็กัดกูเบิด
นี่คืออะไร ปลอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ <laughs> หญ้าก็เต็มเลย <laughs> บ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง
เร็ว
อ่ะ
เฮ้ย
นะครับเนาะ นี่มายามรอบหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายแล้ว ถืกบ่ อ่ะ นะครับเนาะ พี่น้อง ไปหมกจังหน่อยดิ
พ่อ ปลาหยังนั่นคือน้อยแท้
ปลาข่อลูก ปลาซ่อน
ปลาข่อเขาเอิ้นว่าปลาซ่อน
อ่ะ ถือไว้พ่อ
ปลาข่อเขาเอิ้นว่าปลาซ่อนนะ มาได้ได้ เอา เอ้ย พ่อ มื้อนั้นตีนะ นึกว่าตีแม่มันบ่มาหาตอนเที่ยงตี มาตีเกือบละเงินในถาดปู
เลยเลย
ในถุงผ้าสีขาวถาดสีเทาน่ะ
ผู้ใดก่อน
อีแตงโม เกือบละ 1,000 เออ
ครับ จังได๋ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพราะว่าสิได้ลงคลิปต่อไปเพื่อเป็นแรงใจในการทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ